ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงโขงหลงขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดยนางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงสถานศึกษามีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ สาม รูปแบบได้แก่การเรียนรู้ตลอดชีวิตการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองและการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ลงพื้นที่มอบสื่อสิ่งพิมพ์ให้แก่บ้านหนังสือชุมชนเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ลงพื้นที่รับบริจาคหนังสือภายใต้โครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดหมื่น เล่มเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง สี่ แห่งลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเปิดโอกาสแห่งการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง สี่ แห่งออกพื้นที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรในช่วงเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง สี่ แห่งดำเนินการพบกลุ่มนักศึกษาใหม่มอบหนังสือเรียนพร้อมชี้แจงและให้คำแนะนำการดำเนินการเรียนการสอนในภาคเรียนนี้งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นๆเมื่อวันที่
อื่น
หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบึงโขงหลง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงเข้าร่วมโครงการอบรมฟื้นฟูความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพอสมวันอสมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงพร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาณโรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่
นะ
ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวัฒูสิริตันมูลผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาเรื่องการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาพร้อมมอบหมายหน้าที่ให้ครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายซึ่งได้รับความร่วมมือจากครูศูนย์การเรียนรู้แต่ละตำบลเป็นอย่างดีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้งสี่แห่งดำเนินกิจกรรมปลูกต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวธูสิริตันมูล ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบึงโขงหลงมอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันทำความสะอาดบริเวณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงโขงหลงและบริเวณห้องสมุดประชาชนอำเภอบึงโขงหลงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบึงโขงหลงขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ